ผลผลิตได้เก็บสู่เดือนอยู่บ่ค่ะ
หมุนเวียน
ในสวนนี่หมุนเวียน
เว้ากับว่าคุยเด้อ
อืม
เก็บเกือบคู่มือคู่อย่างเกือบคู่มือ
เอ้า แม่นบ่ค่ะ
มือบ่ได้เงินก็คือมือขี้คร้านมาหาสวน
โอ้ย <laughs> มือบ่ได้เงินก็คือมือขี้คร้านมาสวน
เออ แม่นวันนี้
คันมาก็ต้องมีแนวเก็บขาย
ครับแม่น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 
โอ้ ดีดีดีนี่พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเกษตรสัมปปีจ้ะเจ้าของแปลงเพิ่นว่าเข้ามาสัมปปีนี่มีหยังแหน่เดี๋ยวไปถามเจ้าของแปลงเพิ่นสวัสดีจ้าเพิ่นบ่ออกกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะชื่อสวนว่าจังไดเนาะจ้ะนี่
เอาสวนอภิญญานี่แหละ
สวนอภิญญาเนาะอันพี่กัดบอกพี่กัดแปลงน้ำแน่จ้ะ
พิกัดก็อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์หรือว่าเกินคุ้มคุ้มโนนไฮ
ขุมโนนไฮเนาะ
คุ้มโนนไฮ
เกษตรสมบูรณ์ขุมโนนไฮแปลงนี้พื้นที่จักไร่จ้ะ
ประมาณประมาณสิบห้าไร่สิบหกไร่นี่แหละ
สิบห้าสิบหกไร่สัมปปีนี่ปลูกหยังแน่อ้ายนี่รวมแล้วนี่มีจักอย่าง
มีห่วยบักสีดอกสีดาก็มี
สีดาก็มี
เออบักเขียบ
บักเขียบ
บักเงาะบักทุเรียน
จ้ะ
เออ
กล้วยหมากเนาะ
กล้วยหมากโอ้แต่เกินไรมันหลายโพดอ่ะละ
หลายอย่างเกินสิบอย่างเนาะจ้ะเนาะ
ก็พุ่นละแปะแปะพุ่นละ
เออบักมี่ก็มีเห็นบักอีหยังล่ะหมากมะยงชิดหมากปางแม่นเบิดเนาะ
อืม มายงชิด แมนเมิด
ว่าแต่เป็นผลไม้อันนี้เริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วจ้ะนี่
น่าจะประมาณโดยรวมแล้วแต่ผลไม้สามปีอีหลีน่ะก็อยู่วังเจ็ดแปดปีนี่ล่ะแต่ว่าตะกี้ก็ป้ลูกหมากปลูกหยังก็ปลูกโดนเติบอยู่
โอ จ้า
เออแต่ว่ามาซ้ำมาปีอีหลีก็ว่างนี่ว่างเจ็ดแปดปีนี่ล่ะ
โอ้แต่ก่อนนี่ปลูกหมาก
ปลูก
เป็นก้อนหมู่เนาะจ้ะเนาะ
ปลูกหมากแซมไอ้มันก็ว่าเฮ็ดเกษตรสมัยตะกี้เฮ็ดปลูกหยังล่ะปลูกบักอื้อบักแป้งไปนั่นไปตัวที่ว่าไงซะ
โอ
เออ้ ตะกี้มันเออแต่แปลงตัวนี้อีหลีมันเป็นแปลงของไอ้หยังล่ะบักแซวปลูกบักแซวตะกี้
บ่
แม่น
อืมบักหมากนี่เฮาปลูกโดนปานใดจ้ะมันจั่งให้ผลผลิตเฮา
อยู่นี่ก็ว่าปีสองปีสามก็เริ่มแล้ว
บ่
อืม
เป็นพันธุ์ใดค่ะ
บ่ฮู้จักพันธุ์เด้อตัวนี้
หมากหมากเตี้ยหรือหมากสูง
น่าจะเป็นหมากกลางนี่ล่ะหมาก
หมากกลาง
นั่นล่ะบ่แม่นหมากเตี้ยดอก
โอ้มันมันก็สิเริ่มไปแต่ต่ำๆพี้แหล้วเนาะหน่วยมันแม่นบ่จ้ะ
แม่นแม่นแต่เกิดบ่มีแนวงำก็มันก็เตี้ยเติบอยู่แต่ว่าตัวนี้มันก็ปลูกว่าไงปลูกสมปีคือว่าละไอ้จักไอ้หยังเป็นหยังมันก็เลยยืดเอาหาแสงของมันเอง
อืม จ้ะ เออ โอ้อันนี้บักหมากนี่ปลูกระยะห่างเท่าใดเนาะค่ะนี่เห็นเป็นแถวอยู่
ห่างโถเฉลี่ยมันก็สิประมาณวางสามเมตรนี่ละสองเมตรแปดสองเมตรห้า
โอ้ สองเมตรแปดสองเมตรห้า
มันมัน มันบ่มีกะเกณฑ์นะว่าอันใดเห็นแล้วก็ ถือเอา
จ้ะบาดนี้กล้วยกล้วยเป็นกล้วยพันธุ์ใดค่ะกล้วยนี่
โอ้แต่ว่าเป็น กล้วยไข่บ่ฮู้ว่าเป็นกำแพงเพชรหรือเป็นหยังเนาะแต่เอาเอาต้นตอของเขามาปลูกก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ได้ว่าอันมาเป็นเกษตรเต็มรูปแบบเลยนะมันก็ค่อยยับยับยับไปเรื่อยปลูกกอสองกอก็ยับไปเรื่อย
โอ้ โอ้จ้ะ กล้วยไข่เอาลืมถามราคาหมากให้พี่น้องเฮาฟังเนาะอันราคาหมากเด้จ้ะเป็นจั่งใดมันออกช่วงใดแน่หมากให้เฮาขาย
อืม คู่มือ คู่มือ ว่าอยู่นี่ก็ว่าออกเกือบคู่ยามอยู่เพราะมันหดสวนเด้
บ่ โอ
ออกคู่ยาม
้ ออกตลอดปีเลย อัน
แต่ว่าราคานั้นมันก็บ่แน่นอนมันช่วงเต็มที่มันก็ได้อยู่ปีนี้แต่ว่าเว้าไปก็ว่าคือจังแม่นคือผู้เฒ่าเขี้ยวน่ะสิฮู้ว่า หน่วยละห้าบาทส่งจากสวนว่าซั่น
บ่
หน่วยละห้าบาทจากสวน
หน่วยละห้าบาทก็มี
แม่น
พาด
แต่คุมื้อนี้ก็บ่ถึงแล้วล่ะมันก็อยู่วางบาทกว่าๆบาทนึง
ห่วย จ้ะ โอ้อุ้ยแซงหนึ่งก็มีหลายหน่วยเลยเนาะจ้ะเนาะ
มันก็เริ่มต้นที่ร้อยถึงสามร้อยก็หน่วยพุ่นละอย่างต่ำ
ต่อแซงหนึ่งนั่นบ่ค่ะ
แม่น
พาด โอ
มันก็บ่หลุดจากร้อยดอกโดย
้ จ้ะถ้าหน่วยละบาทเฮาก็ได้แซงละร้อยเนาะหมากนี่ได้นับบ่ค่ะว่าจักต้นเบิดสวนนี่
รวม ประมาณ คร่าวๆมันก็จะอยู่บาง สองสามร้อย นี่ละสองร้อยนี่ละ
ประมาณสองร้อยสองร้อยต้นเนาะ
คร่าวๆ อืม
เฉลี่ยสองร้อยกว่าต้นพี่น้องหมากเฉพาะหมากเด้อรายได้จากหมากอ่ะอันได้จดไว้บ่ค่ะปีหนึ่งได้เท่าใด
บ่ได้จดบ่ได้จด
บ่ได้จดขายรวมเลย
ขาย ขายไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อ้ยๆ
โอ นี่เฮ็ดแบบนี้คือมีเงินใช้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ อันนี้คือมาทางเป็นแบบคือสวนผลไม้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้บัดกล้วยเลยค่ะกล้วยขายจั่งใดแม่ค่ะเพิ่นมารับจั่งใดราคา
มารับ ส่วนมากมารับมารับเป็นส่วนมากกันแม่แม่ค้าน้ำบานน้ำเนแม่ค้าประจำนี่ล่ะ
อื ม จ้ะ
บ่มขาย
เพิ่นเพิ่นซื้อเป็นหวีบ่ค่ะหรือเป็นกิโล
ขายส่งเขาเจ้าเป็นกิโล
โลจักบาทค่ะ
มันมีมันมีสองราคา เป็นหยังบางช่วงมันมันหลายก็มาอยู่บางสิบสองบาท
อืม บ่
แต่เกิดว่าช่วง มันช่วงขายดีๆก็ขายสิบห้าบาท
โอ้ปานนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ยถือว่าดีเด้เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
สิบสองถึงสิบห้า
ก็ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่ละ
ค่ะ กล้วยก็เต็มพื้นที่เลยเด้พี่น้องว่าแต่หม้องใดว่างเราเอาลงเบิดเลย บาดนี้ระหว่างร่องหมากกับ กล้วยกับหยังที่มีแซมก็สิมีต้นเงาะเนาะจ้ะเนาะ
ต้นเงาะ
ต้นเงาะเงาะได้จักปีค่ะนี่
ตัวนี้เขาปีที่แปดแล้วมั้งเห็นมันจำบ่ค่อยแม่นนะน่าจะว่างนี่ละบ่เจ็ดกับแปดนี่ละ
โอ้อันวิธีปลูกจั่งใดจ้ะบอกแหน่เงาะ อันผู้ที่ได้ผลแล้วจั่งซี้นะ
โอ้ย อยู่นี่อยู่นี่จะหาว่าไปเรื่อยๆเด้อนี่ทั้งพี่นี่ปลูกง่ายอีหลีเด้ขุดหลุมฝังฝังคือฝัง
ค่ะ
ทั่วไปบ่ได้ว่า เตรียมดินเตรียมการหยังว่างแทกปลูกเลย
บ่ โอ้เฮ็ดง่ายๆก็ได้ผลผลิตปลูกระยะห่างจักเมตรเนาะค่ะนี่
เฮ็ดง่าย ตัวนี้ปลูกสิบคูณ สิบสองเพราะมันมันแทรก
สิบคูณสิบสอง
แทรกกันนะ
โอ้สิบคูณสิบสองเมตรเลยพี่น้อง
อืม มันแทรกกันหลายอย่างกันเลย
จ้ะ
สิบคูณสิบสอง
อันนี้ ปลูกเฮ็ดแบบนี้ดีก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะการ ให้น้ำให้หยังเพิ่นก็ได้กินนำกันแม่นบ่ค่ะ
แมนแมนแมน
อ๋อ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำกันนี่แหละว่านข้าวเธอเดียวมันกินนำกัน
จ้ะ
เออว่านปุ๋ยอยู่นี่เนี่ยว่านอย่างเดียวมันก็ได้กินนำกันหมด
บ่ อันบักเงาะนี่โดนปานใดค่ะเฮาจั่งได้กินหน่วยมันได้เก็บขาย
มัน แต่บางงมันถ้าเกิดเอาหน่วยมันเป็นอีหลีก็สำคัญน่ะละวางสามปีสี่ปีมันก็เริ่มแล้วปีปีปีสองมันก็เริ่มจับหน่วยล่ะ
โอ้ทุ จ้ะ
เออ
อืม
มันก็เริ่มอีหลีอีหลอก็คือปีสี่
ค่ะ
เออ
สี่ปีได้ขายเนาะ
แมนแมน
จ้ะ อันพี่น้องเฮาสิถามต้นพันธุ์ซื้อมาแต่ไสบักเงาะ
ตัวนี้ต้นพันธุ์แต่เกิดซื้อมาก็ซื้อมาจาก มันก็ กระพุนละเกษตรน้องคอนพุ่นละ <laughs> แถวเออบ้านเฮาเนี่ยแหละ
บ่แถแถวเฮาเนาะ อันต้นจักบาทจ้ะจำได้บ่
รุ่นนี้น่าจะถ้าจำบ่พลาดนั้นน่าจะต้นอยู่ยี่สิบห้าบาทแต่เริ่มม้วนนี้
ยี่สิบห้าบาทแค่นั้น
แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนาะเนาะ
บ่ได้ไปซื้อ หกสิบบ่
หกสิบเอ้าก็บ่แพงตัวละเนาะ
อืม อืม
เออคันนำร้านต้นไม้ทั่วไปนี่ร้อยอัพร้อยขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
ก็บ่ฮู้คือกันบ่ได้
โอ้
สอบถามเรื่องม่วนนี้คุมื้อ
จ้ะ บักหมากเด้จ้ะพันธุ์ซื้อมาแต่ไสบักหมาก
พันธุ์ พันธุ์ซื้อมาแต่ไสน่าจะน่าจะเล่าอันได้พันธุ์มาแต่ไสบ่แม่เฒ่าเราปลูกเริ่มต้นก็ได้
บ่โอ
กันก็เอา
้
ขยายพันธุ์กันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะก็คือเอาเอาในนี้ขยายพันธุ์ต่อเรื่อยเองแม่นบ่
เออ แม่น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 ้
โอ บักเงาะทั้งเบิดจักต้นจ้ะพื้นที่เกือบยี่สิบไร่นี่
บ่บ่เฉพาะบ่เงาะมันบ่ถึงดอกบ่เงาะนี่ประมาณ น่าจะสี่ถึงห้าไร่นี่ล่ะ
โอ้เฉพาะบักเงาะนี่สี่ถึงห้าไร่
เฉพาะบ่เงาะอยู่นี่ต้นต้นจะได้ผลผลิตแล้วนี่ประมาณสี่ถึงห้าไร่นี่ล่ะอย่างสูงสุด
จ้ะมีทุเรียนนำบ่ค่ะ
ก็มีอยู่แต่ว่าเมื่อต้นบ่ทันได้ผลผลิต <laughs>
โอ้บักมี่แนมเห็นบักมี่ดกๆอันก็ได้ขายคือกันบ่ค่ะ
ก็ได้ขายบ้างทิมบ้างบางนี่
โอ้
มันช่วงหลายๆก็ ตลาดบ่กว้างตลาดบ่นั่นคือแนวอื่น
บ่ โอ้ถ้าก็ ปลูกไว้แค่กินพอเนาะ
มัน มันก็ส่วนมากบ่กินดอกอันเหลือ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 สุกแล้วจังขายว่าง่ายซะ
อืม
<laughs> เออเว้าเว้าบ่ต้องอันนั้นดอกบ่มีหลักการคือเว้าง่ายเฮาปลูกไว้
<laughs> เออ ค่ะ
เฮาบ่ค่อยได้กินดอกมันบ่มีเวลาสิกินมันบ่อยาก
โอ้ถ้ามีซะแท้ก็บ่กินเนาะบ่อยาก
เออมันมันผลไม้เฮาหมดคุอย่างมันมันจักสิกินหยังแน่เนาะเอาเว้าเป็นแปลนี่ล่ะ
เออ จ้ะ
เหลือเหลือมันสุกทิ่มแล้วเฮาจังได้ขายแต่เกิดเขาบ่เอาน่ะนะเออ
เออ
เออมันมันมันหมายถึงว่าเฮาเว้าโดยโดยตรงเลยว่าคือว่ามันก็ได้ขายแต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าขายคู่หน่วย
เออ อ๋อ
เออ เออ
จ้ะเป็นของฝากพี่น้องนำแน่เนาะ อันนี้
แม่น
ผลผลิตได้เก็บสู่เดือนอยู่บ่ค่ะ
หมุนเวียน
ในสวนนี่หมุนเวียน
เว้ากับว่าคุยเด้อ
อืม
เก็บเกือบคู่มือคู่อย่าง
เอา
เกือบคู่มือ
แม่นบ่ค่ะ
เออ
โอ้ เก็บเกือบคู่มือ
เกือบคู่มือ
เกือบคู่มือ
มันมันก็มีบัตรช่วงว่างมันก็มันก็อาทิตย์หนึ่งเอาโทจะเรียกว่าช่วงบ่ค่อยมีผลไม้หลายๆนั่นก็ มันก็อยู่วางอาทิตย์ละสองหรือสามเที่ยว
อืม จ้า
เก็บของแต่ว่าช่วง ทุกอย่างมันพร้อมมา คู่มือ
อืม
บักซีดาแน่บัก อันนั้นแน่เฮาก็หมุนเวียนกันหมุนเวียนกันเก็บนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าหมากแน่หยังแน่จังซี่เฮาก็ต้อยขายไปเรื่อย
อืม
มื้อบ่ได้เงินก็คือมื้อขี้คร้านมาหาสวน
โอ้ย <laughs> มือบ่ได้เงินก็คือมือขี้คร้านมาสวน
เออ แม่นอันนี้
คันมาก็ต้องมีแนวเก็บขาย
ค่ะแม่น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 ้
โอ ดีดีดี เออ ถือว่าหนักบ่จ้ะงานสวนนี่เฮ็ดหลายๆไร่จั่งซี้
ถามว่าหนักบ่เฉพาะผมเด้
อืม จ้ะจ้ะ
บ่บ่ มันเป็นความสุข
โอ้ เป็นความสุข
เมื่อยเฮาก็นอนมีเถียงนอนเล่นเฮาก็นอน
ค่ะ
เออมีแฮงเฮาก็เลาะของเฮาไป
ได้ เฮ็ดงานในโฮมพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นแต่ว่าที่ช่วงเมื่อยแน่ก็คือนี่ล่ะช่วงคุมเวียกเก็บของจังซี่ล่ะมันสิเมื่อยคือเก็บของหนักๆจังซี่ล่ะ
บ่มี ปลูกหนาแน่นจั่งซี้นี่ มัน ก็ได้ผลเต็มที่คือกันแม่นบ่ค่ะ
ก็ตามที่เห็นก็ถือว่ามันก็พอใช้อยู่มันถือว่าให้เต็มที่แบบเขาโดดเดียวมันก็บ่ได้นะ
โอ้จ้ะ แสงเนาะ
แม่น
แสง แต่ว่าแสงก็ลงมาอยู่พี่น้อง
แม่น ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่ามันก็พอได้กินได้ใช้น้ำมันอยู่
พอได้กินได้ใช้พี่น้อง
อืม
เฮ็ดแบบนี้ดี เฮ็ดจักไร่หนึ่งก็ได้เนาะ พอดูแลง่ายๆลองเบิ่งก่อน
แล้วแต่พื้นที่ของคน
จ้า
จำหมุนคู่มือนั้น ไร่ งานสองงานเขาก็เฮ็ด
ค่ะ
แม่นอันเกษตรอันสมปีนั่นเกษตรทุทีป
จ้า ก็นี่คือเกษตรซ้ำปะปีอันนี้ระบบเรื่องระบบน้ำเด้ค่ะ
เออก็
บาดนี้ใช้น้ำหยังสวนหลายๆจั่งซี้
น้ำ
ใช้น้ำจักบ่อ
ใส่น้ำ บัดไอ้ใส่น้ำสำมืดบ่อเดียวดึงดึงลงสระ
อืม
ปั่นกระจาย
ขึ้นมาบ่ค่ะ ค่าไฟแพงบ่ค่ะ
แม่นแม่น ก็เต็มที่ก็อยู่วางพันพันห้านี่ละเต็มที่แม่นแม่น
ต่อเดือนเนาะ โอ้ บาดนี้ค่าปุ๋ยเด้ค่ะ ได้ซุเดือนบ่ได้ใส่ในสวนนี่
ใส่สู่เดือน
ค่าปุ๋ยเดือนละเท่าไหร่ค่ะ
ปุ๋ยแพงคือคู่มือก็เอาเอาโลดวันเดือนละห้าพัน
ป๊าด
โอ้เจ็ดพันว่าผิด
เออเจ็ดพันเนาะ
เออ
เออเจ็ด
ปุ๋ยแพงคือคู่มือนั่น
มัน มัน มันขึ้นเรื่อยเนาะ ปุ๋ยราคาปุ๋ยมันขึ้นเรื่อย
แม่น ปุ๋ยสอบละพันห้าเออผู้ละเจ็ดพันกว่าบาทแต่ว่าตะกี้ก็วางสามพันกว่าบาทตั้งแต่ปุ๋ยอันสอบละแปดร้อยกว่าบาทนั่น
จ้า มันทบครึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บาดนี้รายได้เฮาต่อเดือนมันต้องได้หลายกว่าค่าปุ๋ยค่าไฟเนาะจ้ะเนาะ
ก็ได้อยู่
เออ
เออ
จั่งสิอยู่ได้ แต่ว่าก็มันพื้นที่มันหลายคือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ
หลายแม่น
ต้องใส่ปุ๋ยใส่นั่นปุ๋ยคอกได้ใส่บ่ค่ะสวนนี่
บ่บ่บ่ได้ใส่นำเขา
ใส่แต่เคมีหว่านเลยบ่ค่ะ
ก็ บ้านเลย
โอ
มันเจ้าข้องอันนี้เว้ามันก็อันต่างบ้านเขาเนาะ
อืม
คือว่าเศษไม้เศษตอกต้นกล้วยต้นกล้วยที่เขาตัดแล้วมันก็เป็นเป็น
ปุ๋ย
เป็นเป็นเป็นปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะ
ปุ๋ยพืชสดเนาะ
เป็นพืชสดแมน
เออคือบักเงาะบักหยังตัดลงกะ
หากกล้วยหากหยังจังซี่มันก็เป็นปุ๋ยของมันอยู่
เออก็คือเฮ็ดแบบนี้ก็มีรายได้เข้ามานอกเสียจากว่ามื้อใดขี้คร้านเนาะ
แมนแมนแมน
จั่งสิบ่มี เอาของหลายๆนี่บาดนี้ตลาดหลักๆมาแต่ไสค่ะ
ส่วนมากตลาดน้ำหมู่บ้านตลาดเอตลาดน้ำอันอำเภอนี่ล่ะสุดแมนแมนแมน
อำเภอน้ำยืนเฮานี่บ่ เพิ่นรู้เองเพิ่นมาเองแม่นบ่ค่ะ
แมนแมนก็มีแม่ค้าประจำหลักนะ
โอ
แม่ค้าประจำหลัก
้ ค่ะ
เออแต่ว่าเป็นหมากเป็นหยังก็เออมันมันมีอันมาจากทางอื่นอยู่มาซื้อแต่ว่าอันย่อยๆก็คือน้ำบานเฮานี่ล่ะ
อืมเดี๋ยวถ้าหมากเป็นหน่วยก่อนจั่งสิมาขอเบอร์โทรพ่อค้านำอ้ายเพิ่น <laughs> หมากว่าท่านเป็นหน่วยอยู่กำลังปลูก <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลงเด้อได้ความรู้นำหลายอยู่กันนะถือว่าน่าเฮ็ดอยู่พี่น้องเกษตรผสมผสานจ้ะกะขายง่ายอยู่เนาะจ้ะเนาะของหลายๆก็ได้
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับ บ่